สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแจกลิงก์โหลด เกม Garry's Mod สิบเอ็ด ของเถื่อนนะคะวันนี้เราจะจะมาแจก Garry's Mod ของเถื่อนนะครับ เดี๋ยว ก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปตอนการโหลดเสร็จนะครับ ก็กลับมากันอีกนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ โอเค โอเค วันนี้เราก็จะมา แล้วก็เข้าไปใน Firefox หรือเน็ต แล้วก็เขียนว่า uTorrent นะครับ U เขียนอย่างนี้อย่าให้ชื่อนะครับ uTorrent นี่นะเกียก็ดาวน์โหลด เขียนว่าดาวน์โหลดไปนะครับ ปิด uTorrent ให้ลิงก์ใต้ description นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ บิด จะให้ลิงก์ใต้ description นะครับ มันจะทำให้ความช้าหน่อยนะครับ ถ้ามีบิต uTorrent เนี่ยนะครับ ก็กดดาวดาวน์โหลด now นะครับ ก็กดตรงที่ดาวน์โหลด now นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่เสียงเบา ดาวน์โหลด now นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลด now เดี๋ยวแป๊บนึงเรา ตัดคลิปก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกมาว่า ไม่ช้าครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับ ก็เขียนว่า Garry's Mod ดาวน์โหลดบิต นี่ครับ พี ซี นะครับ นะครับ ก็ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า หนึ่งไฟล์เต็มครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปหาแบบปิด uTorrent นะครับ ขอตัดคลิปไปหาแบบปิด uTorrent นะครับ